เธอก็มีความเสียใจ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรพี่น้องฉากนี้ ชมบทบาทจากนางเอกเนตาสลี
พี่คะ
น้องปอยลูกท่าเรือกันต่อ
ทำไมพี่ต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย ใจของพี่คิดอะไรอยู่ ทำไมเลือกทำแบบนี้ ประโยชน์อะไรในคำสัญญา ที่เผยว่า จะรักมัน ต่อกันเรื่อยไป
คำสัญญาจะแน่แค่ไหน หากว่าในหัวใจ สองเราไม่จริงต่อกัน
ประโยชน์อะไร ในคำสาบาน ที่หลงสงสารผู้มาการกราบให้ลงโทษทัน
ความรักเรานั้น จะสุขสันต์ หากว่าใจ เรานั้น มันคงต่อกันเรื่อยไป หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สาบานกันไว้
อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางรักไกล
ทำให้ชีวิตตรมตรม เมื่อพี่มีใจ มั่นคงรักเธอ เฝ้าหลงปรนปลารักเธอจนชั่วตราบวันสิ้นลม
ความรักเรานั้น
ทัศนียา
จะสุขสม
ฟังพี่ก่อนนะ
ไม่ต้องยกมือพนม สาบานให้เสีย เวลา
พี่อธิบายได้นะทัศนียา เจ้ากำลังโกรธกำลังเกลียดพี่อยู่ แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น พี่นรธา อธิบายได้ ว่าเพราะอะไร แต่ทัศนียาหันหน้ามาคุยกับพี่ดีๆได้หรือเปล่า พี่ขอร้องละ หันมาคุยกับพี่เถอะนะทัศนียา หลายคู่เป็นตัวอย่าง ความรักอับปาง ทั้งที่สา บานกันไว้
อยู่กัน ยังไม่ทันเท่าไร ต้องมาแยกทางรักไกล
ทำให้ชีวิตตรงตรง เมื่อพี่มีใจ มันคงรักเธอ เฝ้าหลงปรนเปรอ รักเธอจนชั่ว ตราบวัน สิ้นลม
ความรักเรา นั้น จะสุขสม ไม่ต้องยกมือพนม สาบานให้เสีย เวลา
ทัศนียา พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้ทัศนียาฟังพี่
ปล่อยนะ
ทัศนียา พี่ขอโทษนะทัศนียา
คนมีคำสัญญา
พี่ขอโทษ
พี่ใจร้าย
ฟังพี่ก่อนนะทัศนียา
พี่หลอกทัศนียา
ฟังพี่ก่อน พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
คนมีคำสัญญา
พี่ต้องการเพียงแค่ จะเอาชนะองค์หญิงอิราวดี องค์หญิงดูถูกพี่ ว่าพี่เป็นคนก้นคุก พี่มั่นใจว่า คนอย่างองค์หญิงอิราวดี คงไม่มีทางที่จะลดตัว กล้าที่จะยอมมาแต่งงานกับพี่ แต่พี่ไม่คิดว่า หญิงอิราวดีจะยอมตอบตกลงแต่งงานกับพี่ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ พี่ผิดเอง ทัศนียาเข้าใจพี่ พี่ผิดเอง พี่รักทัศนียาคนเดียว ต่อให้วันพรุ่งนี้หรือวันต่อไป พี่จะต้องแต่งงานกับใคร จะต้องแต่งงานกับองค์หญิงอิราวดี แต่ขอให้ทัศนียาจำเอาไว้ ว่าผู้หญิงที่อยู่ในใจของพี่นรธาคนนี้ คือทัศนียาคนเดียวเท่านั้น จำไว้ ว่าหัวใจของพี่ มันเป็นของทัศนียาไปแล้ว พี่ขอโทษ ที่ทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ทัศนียา ทัศนียาเข้าใจพี่ใช่ไหม
ฉันเข้าใจ หมดทุกอย่างแล้ว
คืนนี้ ขอเป็นคืนสุดท้ายที่พี่ ได้อยู่กับเจ้า ได้ไหมทัศนียา ขอให้พี่ได้อยู่กับเจ้าเถอะนะ ถ้าหากว่าไม่มีเจ้า พี่คงอยู่ไม่ได้แน่ๆทัศนียา อย่าร้องไห้เลยนะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว พี่จะไม่ทิ้งเจ้าไปไหนอีกทัศนียา พี่จะอยู่ตรงนี้ข้างๆเจ้านะทัศนียา อย่าร้องไห้เลยนะ พี่ขอโทษนะ
เจ้าหนุ่มนรธา ยกประโยชน์ทุกสิ่งอย่างกับการกระทำครั้งนี้ หวังจะกลั่นแกล้ง องค์หญิงอิราวดี ท่านผู้ชมที่เคารพ คนที่เป็นเมีย จะทำใจได้หรือไม่ ที่จะให้ผัวตัวเองนั้นไปนอนกับคนอื่น ชมบทบาทจากน้องปอยกันต่อสำหรับจากนี้
พี่บอกว่าพี่รักฉัน แต่วันพรุ่งนี้ พี่จะต้องไปแต่งงานกับฟ้าหญิงแล้ว ถ้าความรักมันคือการเสียสละ งั้นฉันทัศนียา ลาก่อนนะพี่ นี่คือสิ่งสำคัญ ที่ฉันจะมอบให้กับพี่นะ เหมือนถูกย่ำยี ศักดิ์ศรี ของหญิง มอบด้วยใจจริง กลับเจ็บใจถูกกระหน่ำเหมือนน้ำมันเหน็บ เหมือนถูกตอกเล็บ เจ็บเลย ขอ ตัดใจ ให้สัจจะ ของตั้ง ว่าทาง อธิษฐาน จะกี่ปี กี่วัน อย่าได้ พบกัน ไกลไกล ฉันรักเธอ แต่คงไม่เจอรักแท้ อย่าพบกัน แม้ แต่ วันตาย ฉันขอให้พี่มีความสุขกับรักครั้งนี้ ฉันไปก่อนนะ ฉันรักพี่นะนรธา
หันกลับมามองก่อนเดินจากไป ฟ้าสางแล้วเสียงไก่ขันนกร้อง
ทัศนี
มองหา เห็นแค่จดหมาย
ทัศนียา
ความรักของข้าทัศนียา นอกจากท่านพ่อท่านแม่ และท่านพี่ของข้าทั้งสองแล้ว ก็ยังมีฟ้าหญิงอิราวดี ผู้ซึ่งเป็นที่รัก และเป็นคนที่ข้าเทิดทูนเอาไว้เหนือหัว แต่บัดนี้ความรักที่เกิดขึ้นในใจข้า ชายคนแรกและชายคนเดียว ที่ข้าจะยอมมอบทั้งกายและใจให้กับผู้นั้น นั่นก็คือท่านนรธา แต่บัดนี้ข้าคงต้องเลือกที่จะปล่อยท่านไป
ทัศนียา
เพราะท่านทั้งสองคนคือคนที่ข้ารักมากที่สุด ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นคู่รักกัน อย่าได้เกิดมาเป็นคู่กรรมเหมือนกับชาตินี้เลย
ทัศนียา
รักท่านสุดหัวใจ จากข้า ทัศนียา
ทัศนียา
อ่านจดหมายจบถึงกับร้องไห้
ทัศนียา เจ้าจะทิ้งข้าไปไม่ได้นะทัศนียาเจ้ากลับมาหาก่อนไป
ไปค่ะ หวังจะวิ่งไปตามทัศนียา
หยุดก่อน ทัศนียา เจ้ากลับมาหาข้าก่อนทัศนียา